สวัสดีครับ วันนี้ mdsoft จะมาแนะนำการลบข้อมูลรอบการเช่า ให้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ ก็คือปัญหาก็คืออาจจะเกิดจาก มีข้อมูลรอบการเช่า ปีเก่าๆเยอะเกินไปในระบบครับ ถ้าต้องการจะเคลียร์ก็จะมี วิธีการเคลียร์ให้ไวรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำทริคนะครับ ครับสำหรับตัวรอบการเช่าครับ ก่อนที่เราจะไป ทำการลบข้อมูลนะครับ เราจะมารู้จักกับตัว รอบการเช่าก่อน ก็คือตัวรอบการเช่า จะใช้สำหรับการออกใบแจ้งหนี้ หรือว่าออก ใบเสร็จรับเงินนั่นเองครับ ในกรณีที่มีการออกใบแจ้งหนี้ครับ เราจะต้องมีการผูกรอบการชำระเงิน กับ รอบต่างๆที่มีอยู่ในระบบครับ อย่างเช่นรายสัปดาห์ รายเดือน รายวัน รายปี ส่วนนี้ครับเราจะต้องมีการเลือกรอบการเช่าด้วย อย่างเช่นผมเลือกเป็นรอบ การชำระเงินรายเดือนครับ เราก็จะต้องผูกกับรอบการเช่าที่เป็นรายเดือนที่มีอยู่ในระบบครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นหลักการใช้งานรอบการเช่าครับ โอเคครับ ครับสำหรับขั้นตอนแรกครับ จะต้องมีการ เลือกข้อมูลรอบการเช่าที่เราต้องการลบออกครับ อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างเป็นรายวันแล้วกันนะครับ จะมีรอบข้อมูลการเช่าที่ค่อนข้างเยอะ ส่วนนี้ครับ เราจะใช้เครื่องมือที่มีอยู่ในระบบครับ ก็คือเครื่องมือค้นหา ส่วนนี้ให้เราเลือกฟิลเตอร์เป็น รอบการชำระเงินที่เราต้องการครับ ส่วนนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นรายวันนะครับ แล้วก็ทางขวามือครับ เราจะเห็นตัวเลขส่วนนี้ครับ ถ้าเราคลิกมาเนี่ยมันจะมีแสดง 50 15 20 ถึง 500 ครับ ซึ่งเครื่องมือส่วนนี้หลายคนอาจจะสงสัยครับว่ามันคืออะไร ในส่วนนี้ครับ ก็คือลำดับในการแสดงข้อมูลครับ ยกตัวอย่างเช่นผมเลือก เป็น 10 ครับ ระบบก็จะแสดงรอบการเช่า 10 รายการครับใน 1 หน้า แต่ถ้าเราเลือกเป็น 30 ครับ ระบบมันก็จะแสดง รอบการเช่าจำนวน 30 รายการครับ ส่วนนี้ครับก็คือเราจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ ให้ ใช้กับการลบข้อมูลได้ไวขึ้นครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะเลือกเป็น 500 เลยละกันครับปึ๊บส่วนนี้ครับมันก็จะโชว์มา หน้านี้ 500 รายการครับ หลังจากนั้นครับเราก็สามารถลบข้อมูลได้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ กรณีที่แบบ เป็นข้อมูลที่มีค่อนข้างเยอะครับ เราก็สามารถเลือกลบได้ไวขึ้น อย่างเช่นผมจะลบข้อมูลปี 2550 ครับ ผมก็ติ๊กเลือกทั้งหมดส่วนนี้ครับ มันก็จะเลือกให้เราทั้ง 500 รายการเลยครับ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็กดลบไปได้เลยครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นครับเราก็ ระบบก็จะเคลียร์ข้อมูล ที่เราได้ติ๊กเลือกเข้าไปครับส่วนนี้ผมก็ ลบไปภายในครั้งเดียวก็คือ 320 รายการครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการลบข้อมูลที่รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ กรณีที่ ลูกค้ามีข้อมูลการรอบการเช่าที่ค่อนข้างเยอะครับ เราก็เลือกฟิลเตอร์ข้อมูลส่วนนี้ก่อนแล้วก็ทำการลบได้ครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ จะมาแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ